เอ๊ะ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  แหละนู่นนู่นเอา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  อืมเอา จ้าเดี๋ยวมึงพร้อมไอ้ไอ้จ่อย เออใจบันผือ ข้าไม่ได้เนาะอ๋อต้อยต้อยต้อย <laughs> เอ้ยจ่อยเอ้ยจ่อย เออ เอาข้าไม่ได้แล้ว เออข้าไม่ได้ เออเอาข้าไม่ได้นั้น แล้วมึงออกไปพื้นแหละเดี๋ยวที่มึงออกได้ ว่าข้ามึงข้าไม่ได้ขึ้นมา อืม วัดแค่ไปอยู่วัดได้แหละนี่ มาจีบาทมาเอามา อุตส่าห์ไปรือจากทั้งขยะหน้าตีนี่โมซูนี่ ไปอยู่วัดได้แล้วมึงซากับพันนี่ฮะ นู้แหละจอยนู้พยายามนู้ เออ เอาพยายามเขาเอา เดี๋ยวมึงออกหรือลูก เอาช่วยมันเร็วช่วยมันเร็ว ช่วยมันเร็ว <laughs> น่าเบลอนี่กีตา เอา เออ เอาเร็วๆเขาเอาเร็ว เออเอาเร็วๆค่ะตา ไทเกอร์ ไทเกอร์ อืม เอาเกอร์เข้าไหม เอาข้าวมาถึงก็ไปคาบมาแล้วแล้ว